มาเอาไอ้เหี้ย
กูไปละกูไปละไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้
ไอ้ มีคนมั่วพี่
ไม่รู้จะระเบิดเรียบร้อย
กู
อ๋อใครยิงวะใครยิงวะ
ไอ้นี่ไอ้นี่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 
หาวะ
ไหนวะ
นี่
ไอ้เหี้ยมายืนข้างๆกูเลียไป
กูเสิร์ฟ
ไอ้สัส ไอ้เหี้ยมันเหี้ยจริงอะ
เก็บไปมุ้ย
ไอ้มันเลียไม่หยุดเลยดูดิไอ้ไม่มายืนข้างหลังแล้วแบบ เงี้ย
เดี๋ยวไปเอารถก่อนนะครับผม
ใครวะ
จะไป
โอ้เอาเฮ้ย
โอ้ย
เออ
โอ้บริการดีด้วยระดับประทับใจครับส่งตรงจากเอ
เฮ้ยโอ้โห ไอ้ มือไวมากครับผมโอเคครับผม
เฮ้ยใครยิงวะใครยิงวะ
มันยิงอีกแล้วมันยิงอีกแล้วมันยิงอีกแล้ว
เอ้ยใครยิงอะ
ล้อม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 มันนี่ล้อมนี่ใครยิงวะ
ไหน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 เอ้ยนู่นนู่นมันอยู่นู่น
ล้อมมันนี่ล้อมมันนี่
เอาเฮ้ยร่วง
มันยิงอีกแล้วมันยิง
นี่ใครยิงวะ ล้อมแบบ ล้อมล้อม
ลุมลุมลุ
ทุบลงมัน
ตัดแบบนี้ต้องล้อมว่ะ
มลุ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 ม
นี่ต้องล้อมว่ะเฮียเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเฮ้ย เราต้องการแล้วครับต้องการแล้ว
วะทำอะไรวะ
เออเราต้องอุ้มต้องอุ้ม
ครับ
ต้องการอะไรครับต้องการอะไรครับ magazine หรือกระสุนครับเป็นไงคอมเพลนเอาอะไรครับ
ลุมมาครับลุมมาครับ
ตะโขบหัวครับ
จะไปไหนฮะจะไปไหนฮะคุณจะไป
ไหนพี่
ไปไหนจะไปไหนฮะ
ไหนฮะ
ครับ จะเอาคอมเพลนหรือกระสุนครับแค่นั้นแหละ
คุณจะไป
เอา red dot
ใช่
ไหนฮะ
เปล่า
ครับผม
ล้อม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 เฮีย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยใครมาเลียตูดกูอีกเลยเนี่ย
สัตว์สัตว์สัตว์วัยรุ่น GA เนี่ยเฮ้ย
ไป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 อย่าไปสนใจเลยไอ้พวกนั้นน่ะอย่าไปสนใจมันครับอย่าไปสนใจมัน
ปอที่ไหนที่ระบาจี
ยิงรถระเบิดแล้วดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับผม
ครับบ๊ายบาย
มันยิงอีกแล้วฮะ
น่ะยิงอีกแล้วยัดแม่ไอ้สัตว์นี่ไปวะ
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่
ใครวะไอ้สัตว์
เอา
ผมมี
ไปรับ
รถระเบิด
สองหีดับเบิลหี
ไปรับ
ล้อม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 ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้นี่ทำว่ะ
ไหนไหนไหน ที่ไหนที่ไหน
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย
ไม่ได้ล้อมมันล้อม
ล้อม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 
ล้อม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 
มันจะยิงทำไมวะฮะ
ยิงทำไมวะ
จะยิงทำไมฮะ
ส่งแบบเนี้ย
ไปยิงหาแม่มึงไอ้สัตว์
ยิงทำไมก่อนฮะยิงทำไมก่อนฮะ
เออ เป็นอะไรเป็นอะไรครับคือต้องการอะไรครับ
เป็นอะไรก่อนเป็นอะไรก่อน
ส่งแบบเนี้ยส่งซาปนกิจบอกส่ง
เป็นอะไรก่อนนะ
อยากโดนซาปนกิจเปล่าเดี๋ยวกูสวดมนตราให้
คืออะไรครับ
ผมมีสองหีดับเบิลหี
มี M4 หาแลกตีนหรือเปล่าหรือว่าไงครับ
เป็นอะไรก่อนฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมมีโฟ
เป็นอะไรก่อนนะ
เฮ้ยระวังโดนรีตู้เลย
ไปเอารถไปให้เขาครับ
เฮ้ยคุณบ้าเปล่าไอ้ชาย
มามามาตรงนี้หาไหนวะ
ไม่บ้าก็
ไปไหนหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครมันเรียนอะไรวะ
ไอ้เหี้ยนี่อิ่มแล้วมั้งเนี่ย
รถคนเดียว
เฮ้ยรถแท็กกัน
เราจะทำตามสัญญาขอ
ขอเวลา อีก10 ล้าน
เบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งครับ อภิรักษ์จันโอชาครับเบอร์หนึ่งครับ
เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะเฮ้ยเบอร์สองครับเบอร์สอง
เบอร์หนึ่งนะครับ ประเทศบ้านเมืองจะสงบถ้าเลือกเบอร์หนึ่งครับอภิรักษ์จันโอชานะครับ
อภิรักษ์
อะไรวะ
เดี๋ยว
เปลี่ยนนามสกุลแบบ
ใครมันยิงวะ
อภิรักษ์ปรมะอนันต์นะครับ
โอ้ย
ปรมะอนันต์อภิรักษ์ปรมะอนันต์เบอร์หนึ่งครับเอาให้ตกรถ
ดูเหมือนวุ่นวายมากครับตอนนี้
ก็วุ่นวายจริง
วุ่นวายครับจังหวะนี้หาเสียงครับ อภิรักษ์ปรมะอนันต์เบอร์หนึ่งนะครับ
ถ้าได้เลือก
หล่อรวยต้องปรมะอนันต์
ของเรานี่
พักเถอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว
สวัสดีประชาชน
ครับเบอร์หนึ่งครับ อภิรักษ์ปรมะอนันต์
วันนี้เราก็จะมีนโยบาย ออกมาใหม่
เออใช่
ไข่ฟองละ10 บาทไอ้สัส บ้านผมไฟไข่ฟองละ10 บาทอะไม่อยากจะโม้
อย่าเหยียบหัวผมอย่าเหยียบหัวผม
ไม่ได้เหยียบ
อยากเข้าแคนเอทต้องทำไงอะ
อย่าเหยียบหัว
อ๋อ
อยากเข้า
ต้องเป็นเอดครับ
ต้อง คุณต้องติด
อ๋อ
ติดโรคเอดส์ใช่ครับ
โอเคเราคงไม่ได้เข้าอะไร
เข้าได้ครับ
เครื่อง
ต้องเป็นเอดอย่างเสียต้องเป็นเสียโอให้ได้อะต้องเป็นเอดอย่างเสีย
มา
จะขึ้นรถไหม
ทำเป็นเอก
ว่าคลิปนี้
เราทำไม่ได้อะเราน่าจะเข้าไม่ได้
คุณ ต้องเป็นคุณต้องเป็นศาสดาแห่ง
เหยียบหัวผมเหยียบหัวผม
ศาสดาแห่งท่านผู้เจริญ
ใครมันชนวะเฮ้ย
เป็นบ่อย เฮ้ยโชเฟอร์กูติดหรือเปล่าเนี่ย
ทำไมมันขึ้นไม่
ขึ้นไม่ได้ครับ
ขับแม่งเลยนะ ไอ้เหี้ยใคร
ไอ้เหี้ยนั่นมันยิงเลยเนี่ยไอ้เหี้ยนั่นน่ะนู่นอ่ะ
ใครวะตามหาไหม
ตามหา
เฮ้ยรอมันดิรอมันดิ
ไปดิ
ใครมันเบียอะไรอีกวะ
ไอ้เหี้ยมันวิ่งอีกแล้วมันวิ่งถอย
ถอยเมื่อกี้ อย่างเชิง
เชิงมันเฉยๆใจเย็นใจเย็น
เออ
เดี๋ยวรถติดเฉย
ติดแล้วติดแล้ว
เดี๋ยวฉันนะชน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 
เฮ้ยเฮ้ยตู
ส่งส่งชาปนกิจนะบอกตรง
นั่นแหละนั่นแหละ เออนั่น
ไอ้เหี้ยไหนมันยิงหนานี่
มันอยู่ไหนวะ
ระเบิด
บ้านเรือกระสุนไหนสัตว์
ว้ายตายโหเอาเกือบตาย
ปรมาอนันต์นี่ไงวะ
มันต้องไปด่าพ่อมันเลยไปเนี่ย
มันเอามันอยู่ไหนฮะ
เนี่ยมันอยู่นู่นน่ะมันเอียงยิงอยู่น่ะตรงรถสปอร์ตอ่ะ เหี้ย
ระเบิดอีกก็
ไปเลยครับ รถสารครับ
ไป
เฮ้ยนั่งด้ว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 ย
ไปเข้าสารครับไปเข้าสาร
นั่งด้วยนั่งด้วยนั่งด้วย
เดี๋ยวเพื่อนมันเหมือนว่าจะไป
นั่ง
อ้าวไปไปมามาอยู่คนเดียวแล้ว
เดี๋ยวเคมีรถใหม่ละ
ขึ้นแลมโบกันเหรอ
นี่พี่ตรงแลมโบตรงแลมโบ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
เฮ้ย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 
มันเรียกไป
อุ้ยอย่าขึ้นเยอะยางแตก
ผมว่า
มันไม่ได้ยางแตกตัวข้างหลัง
นึกว่ามันหนัก
อ้าวเครื่องพังแล้ว
ไม่
เฮ้ยคนบินได้
อ๋อน่าจะหนักเกินไปอ่ะ
ไปด่าพ่อมัน
เออไป ล้อมล้อม
ล้อมล้อมล้อม
โอ้ยเด็กเหี้ย
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เงียบผม
ไอแมวเหี้ย
เปรม
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลไอแมวเหี้ยมึงยิงทำมะเขืออะไร
ยิงทำไม
ยิงทำไมโก้ยิงทำไมโก้
เด็กเป็ดไอ้เหี้ยครอบครัวมึงไม่สูงไฟเหรอวะ
ฮัลโหลไอ้หน้าแมว
ครอบครัวเหรอไอ้เหี้ย
เด็กเชี่ย
คนอย่างมึงควรทำหมันไปซะ
แกงขั้วหมากินเปล่าแกงขั้วหมากินไหมแค่นี้แหละ
ไอ้เหี้ยพลังประชารัฐโคตรรุนแรงเลยไอ้เหี้ย
เลย
เรือสุนเลยสัตว์
เราก็ไปต่อของเราครับผมไปเอารถดีไหม
รถไปของแขก
เรียอะไรวะ
ได้ที่ผมอ่ะ
ให้เจอชื่อนี้เหี้ยกูเจอ
โอ๊ย
รถแห่มาแล้วรถแห่มาแล้ว
รถแห่มาแล้ว
นะโมตัสสะภะ
รถแห่มาแล้วรถแห่มาแล้ว
โหรถโคตรเถ่าเลยอะ
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
มันไวมากตอนนี้
รถเถ่าขนาดนี้คนขับจะเถ่าขนาดไหน
โชเฟอร์โชเฟอร์โชเฟอร์ใจเย็นฮะโชเฟอร์
เท่า เท่าแต่ใหญ่นะ
อี
เท่าแต่ใหญ่นะ
อีมันยังจะแข่งอยู่ไหมอะ
เท่าแต่ใหญ่
แอร์เย็นมากแอร์เย็นมาก
มันยิงอีกแล้วมันยิงอีกแล้ว
เติมไปกี่บาทครับ
หาตัวแม่งนี่ใครวะไอ้สัตว์
นู่นมันยิงจุดเกิดเลยมันยิงจุดเกิดนอนยิงอยู่นะเห็นไหมเห็นไหม
เกิดอยู่ไหนวะ
มันนอนยิงอยู่ข้างบนนะเห็นปะเห็นปะเนี่ยที่ผมต่อยไป
ครับสวัสดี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 ครับมันยิงรถกูอีกแล้ว
ชนะ
ดูคนยิงเดินบนพี่เนี่ยตามมา
โอ้ยเครื่องร่อนหาย ว่าจะมาขึ้นเครื่องร่อนซะหน่อย หายไปไหนวะเครื่องร่อนหายไปแล้ว นี่ใช่สมาชิกรถแห่หรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ครับใช่ใช่
มีรถหายไปไหนครับ
รถระเบิดจนครอบครัวแตกแยกกันหมดแล้วครับตอนนี้นู่นครับนู่นแก๊งรถแห่ยืนอยู่นู่นครับแก๊งรถแห่ยืนอยู่นู่น
อ๋อ
มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหสมาชิกประชารัฐมาแล้วครับเรียบร้อยครับมากันเต็ม
สาวๆไปกับพี่ไหมน้องสาวๆไปกับพี่ไหมน้อง
เจอตัวคนยิงหรือยังฮะ
สาวๆไปกับพี่ไหมน้องสาวๆโอ้โหสารรถแลมโบมารับแล้วเนี่ย
ฮัลโหลหมดเนี่ยต่อให้หมดเลย
เฮ้ยเจอ
ไปกับพี่เปล่า
ใจเย็น
พี่แอร์เย็นนะรถพี่แอร์เย็น
ไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่า
ไอ้เถ่าไหนเก่งเข้ามาเลย
ไหวหรือเปล่า
ไม่ได้เก่งครับ
ใจเย็นครับป้าใจเย็นครับป้า
ผมแค่มีอนาคต
เยอะนะไหวหรือเปล่า
โคตรแรงพี่โคตรแรง
ยานัดหมดมีแก้ฝีแก้หิด
โคตรแรง
ยานัดหมด
ไปเปล่าไปเปล่า
แก้หีแก้ฝี
เฮ้ย
ยากินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
คำสั่งปรมาอนันต์หน่อย
ไอ้ปลาบ้านเหรอวะ
ยานัดบอมีแก้หีแก้หิด
อภิรักษ์ปรมา
หนังเยอะ
เฮ้ย
แก้หีแก้หิด
อะไรอะอะไรอะ
ยานัดหมอชิดแก้แก้หี
ใจเย็นนะ
โอ้โห
กุศลธรรมากุศลธรรมา
ไม่ได้ยินปะ เขาแก้หิดแก้หีอ่ะ
โอ้โห
ยานัดแก้หีนะลูก หีนะหี
อะไรอะไรอะไรใครว่าหีอะ
กลุ่มนี้อยู่ยากครับผม เราไป เราจะได้ไอ้เครื่องร่อนเราจะได้สักทียังครับเนี่ย
ไหวหรือเปล่าโก
จะไปนี่ฉันได้จะไป อุ้ยเผลอร้องเพลงแล้วไปครับเราจะไปลงไหนกันดี เราจะไปลงแก๊ง รถแห่หรือเปล่า อ้าวชนปัดตบจริง
เอามาดูห้องผมไหม
โอ้
ดีเหมือนกันหนังหนีอ่ะ
หนังควายโอ้โห
โอ้ อย่าลืมเอายานัดไป
ต้องโดนแล้วล่ะจริง
ใช้นะ
ผมมี
จะเอาขึ้นได้หรือเปล่าครับเนี่ย เอาขึ้นไม่ได้ฮะ จบสิครับงานนี้